สบาสดีพ่อพี่น้องมอนีกระโพกกับซ่องน้องแคทอีกล่ะมือนี้น้องแคทที่พ่อพี่น้องไปกินมักซ่าเนาะพอดีว่าน,น้องเครองน้องแคทอยากกินมักซ่าด้วยนี่กระเด็ดกระหอนเนาะแต่นางคนอยากกินเทาก็ต้อง,นนองไปเนาะน,น,นี่ทัานทางเอาไปนํหน้องฝนเนาะพ่อพี่น้องเอาไปนํหน้องฝนนี่ค่ะก็ตรงนี้เลย อยู่พูน้าพรพี่น้องตาหักกับไปเบิ้งน้ากันเลยว่ามักซ่ามันนาตาเป็นแบบใดว่ามันเป็นแนวใดน้าพพี่น้องหักกับไปเบิ้งน้ากันเลยนี่น้าพรพี่น้องนี่หากมาหากย่างมาแล้วนนี่เพราะหอดก็คีนึงแหละเพราะว่ามันมีแมงบงนอก็เลยบื้อสางเอานี่เจ้าเพนมันจะเป็นหมากแดงแดงน้าพรพี่น้องตาหักไปก็ที่ซ่องอีกเนาะแล้วนี่แดดก็หอเนาะพรมนี่หอดแล้วเนาะพ่อพี่น้องนี่นี่เห็นหระพูดพี่น้อง เป็นเบริรงเนาะว่ามาชที่เป็นแบบใดเนาะเหามาน้ำหนองฝนมีพ่อลูกหน่องฮอ,อดแล้วพูดพ่อลูกหน่องแดงน,นี่นี่พ่อลูกหน่องนี่นี่น้องพ่อลูกหน่องเหาก็มาฮอดละนี่เป็นมกักแดงๆจังสีเลยมักซาบ้านเถืเอินมักซาแต่บุว่ะ บานพ่อพี่น้องเอินว่ามากยังเนาะบ้าพี่น้องสังเกตว่าวีดีเด้อมันจะขายแบบมันจะขายคือโควิดถละเราพอน้องแต่มันบ่แมนโควิดเดจ๊แบบบิดเอาบิดเอาใไงน้องนี่พ่อพี่น้องวะคือเสียบเนาะพ่อพี่น้องแไปหากองบ้ามักเด้อมากกันนี่พวกแดงอเลยนะ ึงน้องแคทเสียบ่แล้วหายิดเนาะแล้วหาที่เห็นจะได้ไปเอาทองผุนดนมันกาวานเนาะน้องแคทก็เคยกินแต้น้องแคทบุมักบานคือโควิดพอมันหนอแะ่มันบวแมนเม็นหมักซานนาะน่เฮ้ยหน นี่เป็นแบบนี้เลยที่มนจ้เาบุ้งหันองบุ้งเพ่นนี่ฝุ่นยกะใชอีกบุงนี่เ่อนองหน้าตามมากจาบ้านย่งจะบหนองุ่นหน่องเาจะมาสิมบุ้งเ่อวนองนี่มากินอย่กกมาเลยนี่พี่นหัวหน่องิเบงให้พู แต่น้องแคทบ่มักน้องแคทจะชิมหายเพราะไม่พี่น้องเบิ้งนี่กระแสีบเนาะพี่หน่องแต่น้องแคทบ่มักมันบ้านแต่น้องแคทบ่มักคนบ่มักโบมักเนาะนี่แต่น้องโค้น้องแคทหันมักแห้งนี่เนาะพี่หน่องเท่ากับคืนมาหอดก็มันแล้วเนาะแต่น้องแคทหยาบเพราะว่าฝาลมอุ้ยเป็นตะหยาดนี่พี่หน่องโคตรไล่เลยเหาต้องไปปันหันเนาะ แคบบกกะย่านตกนาะพ่นพี่น้องฝากกระลมอีกพุ่นพุ่น่นมากันมี่กคนนี่นีทุกนเบ่นพ่อเพ่นองเฉพาะน้องฝนเก็บอายุบนนานนนอะได้ลาแลเป็นน้องแคบมาเก็บอยู่นี่บ่ได้นอพื่อนพี่น้องเพราะว่าเหาไว้ขาไปท้ายบบมยานหมดกัดเลยพ่พี่น้อง หมดก็แลายอะไรแต่ผลประโยชดนี่เขาจะขืนไปสู้ชีวิตเพื่อน้องกินไปเอายิ้ทังเพื่อขืนเราเพื่น้องไปใเอาบ่ได้เนาะเขาจะเอาวางไว้ทางผีก่อนเนาะเขาจะขึ้นไปเอาไปเบิรงน็อกเ้อเพื่อพี่น้องเฮ้ยพื่อนพี่น้องหมดออกหมดนี่เราโคตรมาโคตรมาตังนี้โคตรมาตทำแบบเพื่อนพี่น้องเหรอน้องแค่ที่จะได้เอามามาตีเอาไปใส่นั้นให้พี่บิ๊กพี่บิ๊กใส่นี่น้อเพื่อนน้องเราจะเอาโฮมมา Diamond, หล <bunker. S 2> ่าฮาจะบิดสายบิดสายน้อพี่น้องอยากไปสู้ชีวิตมากครับมีเพื่อนเพี่อนเนาะฮ่าจะเอาหน่อยเอาอันนี้เนาะมุก็กูถ่ายหมุกเกอถ่ายไปฮ่าจะเอาซองโน้ตหนึ่งก่อนดึงเก่งมาเลยเพื่อพื่นเนาะหย่าตกแฮ่ขึ้นไปจังสีเลยขนไดชิโน้อยละเนาะแต่ถ้าว่ากะไปเนาะ อันจริงค่งาก,กินเต้น,น้องแคทโบม,มักน้องได้หนี่น้องฝนก็บอะมาจับกล่องให้น้องแคทน้องนี่เพิ่นจะขึ้นไปเอา,พาพอเพิ่นลมาเพิ่นจะครอบแปลงหลังเป็นลิงจักนาทีหนึงห่งพืง่อนน้องโอ้ยกระยางโอ้ยหันหมดลิงเสือสีแดงเพี่น้องอ่อนเลยจีเร่โอ้ยไหลจีเห็ดก็ได้อนี่พี่น้องที่ทางกลัวเพิ่นลกว่ามีนี่ นี่พ,พ่อนๆเนาะอืมอาใส่ไปเลย,ยนี่นผม,มก็จะไปเอาอยุทองผุนเนาะเบิ้งเขาเอาใหม่เม้นคืนว่าเขาเพิ่งสร้างคืนเขาใหม่เม้น<ภ>คืนล่ะมันตกล่ะกตกกับเยอะตกมันจะแบบเหลี่ยเลยเนาะเพื่อน,นี่เพ,พื่อนๆเนาะเขาก็ได้ไล่ซุ้มควรแล้วเนาะคุณคุณกิน นี่น้องฟลชนกินพ่อพี่หนอกเหล่ะมดนี่อุ้ยพ่อพี่หนอกตอกพ่อพีเลยนี่ไม่อยากจะบรรยายพ่อพี่หนอกเพราะมื่อกี้เนาะแคทกับน้องฟลชนแมงบุ๋งพ่อพี่หนอกแมงบุ๋งห้องหอกออาหอกเลยโดดลงเลยไม่อยากจะบรรยายน้อพี่หนอก ขึ้นไปเหล่ากะว่าก็อยากตะโลกหันหละแต้นหนองแคทบ่ย้ยคืนหละ่ะเพราะว่ามันมีแมงบวงเนาะแล้วก็ใดก็มีแมงบวงหละ่ะเท่นานองเขาหนองแคทอยากกินละชิบไปเอาอยซ้ายนีนน่พวกพี่น้องทางล่างนี่เขาเห็ดเป็นส่วนกาเนาะไก่จะเห็ดหน้าแล้วเขาก็เลยมาทางเส้นสีนี่นา นีคือเห้อฮ <ancestor> ึแ <no> ล <p Obrig illions> ้วเพื่อนๆน้องเนาะแมงบวงเฮาบ่ได้ขาเนาะเพราะว่ามันมีซองโตัวหยานมันมีลายแล้วเฮาก็เลยบ่ได้ขาเนาะเฮาหยานแต่ก็มื้อหน้าเฮาก็บ่มีบ่อนกินแล้วเพราะว่าบ่อนใดก็มีแมงบวงหมดเนาะนี่มีแมงบวงโคตรลายเลยน้องของน้องแคทเสาเลยเพื่อน่น้องว่ามื้ออื่นบ่ได้มากิน